안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันกับ Character Poster นะครับเซตสุดท้ายแล้วในแบบฉบับของเซตคู่นะครับของ BABYMONSTER ที่ทางค่ายจะปล่อยออกมาใน Stuck in the Middle Character Poster นั่นเอง สอง คนสุดท้ายนะครับ Rora Pharita ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ทำแฟนๆฮือฮากันมากๆ จากก่อนหน้านี้เนี่ยคนรอดูนะครับเรียกได้ว่าน้องแพร Pharita เนี่ยหลายๆคนจับตามองว่าโปสเตอร์นั้นจะต้องสวยปังอลังการแน่นอน เพราะว่าดูเข้ากับคอนเซปต์นี้มากๆ ตอนนี้มาให้เห็นแล้วนะครับ Pharita สวัสดีวันเสาร์นั่นเองนะครับวันเสาร์สีม่วง จากก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนก็คิดว่าฮารัมหรือว่ารามินะครับจะเป็นสวัสดีวันเสาร์สีม่วงหรือเปล่ามีความก้ำกึ่งระหว่างฟ้ากับม่วงสุดท้ายแล้วเฉลยนะครับของรามิจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ของ Pharita จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับและดอกไม้ตัวแทนของ Pharita เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นดอกลาเวนเดอร์หรือเปล่านะครับใครแน่ใจบ้างคอมเมนต์มากันได้แต่ที่แน่ๆ Pharita สวยมากแม่สวยสุดๆนะครับในความสีม่วงนี้เข้ากับ Pharita มากๆการแต่งหน้าจึ้งผมจึ้งบางคนบอกว่าอย่างน้อยผมตรงแบบนี้ก็ดีกว่าดัดลอนแบบฟูๆมีความเจ้าหญิงดอกไม้แห่งดิสนีย์มากเลยนะครับเหมาะสมกันมากๆแล้วโจทย์นี้ Pharita ตีแตกใครเกิดวันเสาร์นี่คือโปสเตอร์ของคุณนะครับอีกหนึ่งสาวที่สวยทรงพลังไม่แพ้กันเลยโรราดาอินแสงเหนือนั่นเองนะครับสวยมากับแสงเหนือที่แบบระยิบระยับไปด้วยความแบบว่าป่าไม้สีเขียวตัดกับดอกไม้สีเหลืองนะครับกลายเป็นโปสเตอร์ของชาวสวัสดีวันพุธนั่นเองโรราสวยมากเลยนะครับทุกคนทั้งการแต่งหน้าทั้งองศาการโพสต์นี่แหละคือนางเอกซีรีส์ของจริงมากับความรวยนะครับสร้อยแบบว่าเม็ดใหญ่เม็ดโตมากแม่ดอกไม้ประจำตัวเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือดอกอะไรนะครับคือแบบพยายามดูแล้วจะบอกว่าเป็นดอกปอเทืองบ้านเราก็คงบ่ใช่แต่ใดๆก็คือโปสเตอร์นี้โรราสวยจริงๆนะครับทุกคนมีความแบบว่าเหมือนภาพวาดแบบทุกอย่างมันเป๊ะหมดเลยองศาหน้าเอ่ยใดๆเอ่ยใครที่เกิดวันพุธนี่เลยนะครับคือโปสเตอร์สวัสดีวันพุธของชาวพุทธด้อมแต่ไม่มีแยกย่อยเป็นเกิดพุธเช้าเกิดพุธกลางคืนนะครับมีแค่พุทโธธัมโมสังโฆสวยแต่สวยว่าโรราของเรานั่นเองนี่ก็เป็นสองโปสเตอร์นะครับ character ของโรราและก็ Pharita สองคนสุดท้ายแล้วของ Stuck in the Middle อีกหนึ่งวันนะครับเรามารอดูกันดีกว่าจะเป็นโพสต์รวมนะครับแบบกลุ่มสีใหม่แบบใหม่แบบสับหรือว่าจะเป็น เอ็ม วี teaser ปล่อยมาเลยรอติดตามกันเหลืออีกเพียงแค่นิดเดียว สามสิบเอ็ด สี่ทุ่มเราจะได้ดูกันแล้วนะครับกับ เอ็ม วี แล้วก็เพลง Stuck in the Middle คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปยังไงก็ใครคิดเห็นยังไงเม้นมากันได้นะครับชอบโรรากับ Pharita หรือเปล่ามาคุยกันคลิปนี้ต้องไปละกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ